สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ คลิปนี้ Nada ก็จะมาพามาเที่ยวที่หาดราไวย์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเปลือกหอยนะคะ เขาเอามาแขวนไว้ให้ชมกันค่ะพี่น้อง เป็นเปลือกหอยแครงเหมือนหอยแครงหอยอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ พี่น้องดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ หลากหลายดีไซน์จ้า เปลือกหอยธรรมชาตินะคะ พี่น้องนี่นะคะ เมื่อก่อน Nada มาไม่มีนะคะ เพิ่งมีนี่นะคะพี่น้องก็เพิ่งเอามาแขวนให้ เราได้ดูนะคะ พี่น้องนี่นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันที่อากาศดีนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ Nada จะพา มาเที่ยวหาดราไวย์นะคะ พี่น้องหาดราไวย์จ้า ไปจ้า นี่นะคะ หาดราไวย์นะคะ น้ำทะเลสวยมากจ้า หาดราไวย์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรือสวยมากจ้ะพี่น้องนั่นนะจ้ะ เรือเยอะมากนะคะ วันนี้จ้ะ อาจารย์ Nada ก็จะพาเดิน ไปฝั่งนี้นะคะ พี่น้องพาเดินไปฝั่งนี้กันจ้ะ ไปจ้า พามาเที่ยวหาดราไวย์จ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเรือนะคะ ใครจะไปเที่ยวเกาะเที่ยวอะไรก็สามารถเช่าเรือไปที่ เกาะตรงนู้นจะเป็นเกาะนะคะ พี่น้องจะเป็นเกาะจ้ะ นี่นะคะ วันนี้น้ำขึ้นสูงมากค่ะ นี่แหละค่ะ น้ำขึ้นถึง ขอบฝั่งเลยค่ะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ หาดราไวย์นะคะ หาดราไวย์จ้า สวยมากค่ะ นี่นะคะ วันนี้น้ำทะเลขึ้นสูงมาก นี่นะคะ พี่น้อง น้ำทะเลขึ้นสูงมากเลยจ้า พามาเที่ยวหาดราไวย์นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง พามาเที่ยวหาดราไวย์จ้า นี่นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเรือนะคะ เป็นเรือจ้ะ นี่นะคะ หาดราไวย์หาดราไวย์ ค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารอะไรพวกนี้นะคะ พี่น้องเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารดอกไม้สวยมากจ้ะ เป็นร้านอาหารนะคะ หาดราไวย์จ้า ค่ะพี่น้อง วันนี้น้ำทะเลสูงมากเลยจ้า จ้ะ จะพาเดินไปเลาะหาดนะคะพี่น้องน้ำสูงมากค่ะวันนี้จ้า นี่นะจ้า หาดลาไวจ้าหาดลาไว น้ำสูงมากเลยจ้ะ น้ำขึ้นสูงมาก อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น แมคโดนัลด์นะคะพี่น้องแมคโดนัลด์จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเปลือกหอยนะคะเขาก็จะเอามา แขวนไว้บนต้นไม้จ้ะพี่น้องนี่จ้ะ สวยงามจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง สวยงามจ้า เป็นเปลือกหอยค่ะพี่น้องเป็นเปลือกหอยจ้า นี่นะจ๊ะ หาดลาไวนะคะหาดลาไวจ้า ก็จะเดินเลาะไปฝั่งนี้ค่ะพี่น้อง นี่เป็นแหชาวประมง นี่ก็จะมีชิงช้าให้เรานั่งนะคะพี่น้อง นี่เป็นชิงช้าจ้า นาดาก็จะมานั่งชิงช้านะคะพี่น้อง นั่งชิงช้าจ้า สวัสดีจ้าตอนนี้ Nada อยู่ที่ หาดลาไวนะคะหาดลาไวจ้า ลมแรงมากค่ะพี่น้องลมแรงมากๆเลยจ้า Nada อยู่ที่หาดลาไวนะคะ เราก็นั่งเล่นชิงช้าอยู่จ้า อยู่ที่หาดลาไวค่ะพี่น้อง จ้ะ ลาไว วันนี้บรรยากาศดีมากสวยมากค่ะ นี่นะคะพี่น้องอยู่ที่หาดลาไวด้วยจ้า ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะพี่น้องหาดราไวย์นะคะ ลมก็จะแรงหน่อยนะคะพี่น้อง นี่นะคะเรือ นักท่องเที่ยวจอดเต็มนะคะ นี่นะคะ ที่จะไปเกาะฝั่งนู้นนะคะพี่น้องเราสามารถ ขึ้นเรือไปได้นะคะพี่น้อง ขึ้นเรือไปที่เกาะนะคะ นี่นะคะเรือก็มาจอดเต็มนะคะพี่น้อง ไปจังหวัดกระบี่ไปเกาะไป อะไรแบบนี้ไปทางนี้ก็ได้ค่ะพี่น้องไปได้หลากหลายทางนะคะที่ภูเก็ตนะคะ เพราะว่ามันเป็น ทะเลกว้างนะคะพี่น้องมันไป กระบี่ไปพังงาไปเขาหลักไปได้หมดนะคะพี่น้อง นี่นะคะ วันนี้เรือเยอะมากค่ะพี่น้องเรือเข้าฝั่งเยอะมากค่ะ น้ำ ขึ้นสูงมากเลยค่ะวันนี้ค่ะนี่นะคะถึงริมฝั่งเลยนะคะน้ำค่ะพี่น้อง ปกติ Nada ก็จะ ถ้าน้ำลงนะคะนู่นระดับเรือที่อยู่นะคะพี่น้องน้ำจะลงเยอะมากค่ะ แต่วันนี้น้ำขึ้นเยอะมากค่ะพี่น้องน้ำไม่ลงนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง อากาศดีดีค่ะ น้ำทะเลก็สวยมากค่ะพี่น้องนู่นนะคะ เสียงคลื่นทบฝั่งนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ก็จะมีเรือออกไปเป็นบางลำนะคะพี่น้องมีนักท่องเที่ยวเหมาไปเกาะค่ะ รับชมไปพร้อมๆกันนะคะพี่น้องฟังเสียงคลื่นไปด้วยค่ะ วันนี้เรือจอดเต็มชายหาดเลยค่ะพี่น้องเรือเยอะมากค่ะวันนี้ค่ะ น้ำขึ้นนะคะเรือก็มาจอดกันเยอะมากเลยค่ะ นกหาปลานะคะพี่น้องอันนี้เป็นนกกินปลาค่ะ นี่นะคะพี่น้อง เรือเต็มชายหาดเลยนะคะวันนี้ค่ะ อันนี้ผู้โดยสารก็เพิ่งเข้ามานะคะพี่น้องกระทุกมาจากไอ้ Nada นั่งดูอยู่นะคะเห็นเขามาจากเกาะฝั่งนู้นนะคะพี่น้อง มาขึ้นฝั่งที่หาดราไวย์นะคะพี่น้อง อันนี้เป็นหาดราไวย์จังหวัดภูเก็ตค่ะ นี่นะคะ เราจะไปแหลมพรหมเทพแล้วก็ต้องผ่านหาดราไวย์ก่อนนะคะพี่น้อง หาดราไวย์เสร็จแล้วก็ ขึ้นไปแหลมพรหมเทพค่ะ ก็ไปไม่ไกลนะคะ ไปประมาณสักกิโลกว่าๆนะคะพี่น้องก็จะถึง แหลมพรหมเทพนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะ พอถึงแหลมพรหมเทพแล้วก็จะไปหาดในทอนนะคะพี่น้องมันจะอยู่ติดๆกันเลยค่ะ ชายหาดที่ภูเก็ตนะคะพี่น้องสวยงามนะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็คลื่นแรงนะคะพี่น้องลมแรงค่ะ น้ำก็ขึ้นสูงด้วยนะคะ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้เป็นเรือที่บางคนก็เช่าเหมา ลำนะคะพี่น้องเหมาลำค่ะ ฟังเสียงคลื่นไปพร้อมๆกันนะคะ พามาเที่ยวหาดราไวย์จังหวัดภูเก็ตจ้า เรือมีแต่ลำสวยๆนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เป็นหาดที่กว้างและยาวมากนะคะพี่น้องหาดราไวย์จ้า นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็น เรือมาจอดเทียบท่านะคะบรรทุกผู้โดยสารมาจากเกาะค่ะพี่น้อง ก็จะเดินเนี่ยค่ะเดินขึ้นฝั่งตรงนี้กันนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เรือที่มาจากเกาะนะคะก็จะมาจอดตรงนี้นะคะแล้วก็ จะพาผู้โดยสารขึ้นมาฝั่งหาดราไวย์นะคะพี่น้อง นี่นะคะ เรือสีแดงสวยนะคะพี่น้องสีแดงสวยมากจ้ะ นี่นะคะหาดราไวย์จังหวัดภูเก็ตนะคะ พามาเที่ยวจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ ต้นสนเยอะมากนะคะที่หาดราไวย์นะคะเป็นหาดที่กว้างและยาวนะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีเรือมาจอดเยอะมากค่ะที่หาดราไวย์ค่ะนู่นนะคะ เป็นเรือนักท่องเที่ยวบ้างเป็นเรือ คนเช่าเหมาลำมาบ้างอะไรแบบนี้นะคะพี่น้องนู่นนะคะ ก็จะมาขึ้นฝั่งตรงที่ ราไวย์นะคะพี่น้อง นี่นะคะ หาดราไวย์จังหวัดภูเก็ตค่ะ Nada เดินมาเขาก็ถามนะคะพี่น้องไปเที่ยวเกาะไหมไปเที่ยวเกาะไหมอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะไปเที่ยวเกาะเขาก็พาเราไปเลยค่ะพี่น้องไปเที่ยวเกาะนะคะ นู่นที่เห็นเป็นภูเขาอยู่นู่นก็เป็นเกาะค่ะพี่น้อง นี่นะคะ วันนี้เรือเยอะมากค่ะพี่น้องฝั่งนู้นก็เรือเยอะนะคะ มีเรือทั้งสองฝั่งเลยค่ะพี่น้องนี่นะคะคลื่นก็แรงนะคะวันนี้ค่ะ คนก็ ออกเรือน้อยนะคะวันนี้ค่ะเพราะว่า คลื่นลมแรงค่ะพี่น้อง นี่นะคะ Nada ก็จะพาไปเดิน บนฟุตบาทนะคะพี่น้องฝั่งนู้นก็จะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ มีร้านอาหารมี ร้านกาแฟอะไรแบบนี้นะคะ ที่หาดราไวย์นะคะ นี่นะคะ เสียงคลื่นแรงมากค่ะพี่น้องวันนี้คลื่นแรงมากค่ะ นู่นนะคะทางโน้นก็ ไปทางนู้นก็จะเข้าเมืองภูเก็ตนะคะไปอีกข้างหนึ่งก็จะขึ้นไปทางแหลมพรหมเทพนะคะพี่น้อง คนก็จะเอาเปมาผูกไว้นี่นะคะ ห้างเยอะนะคะพี่น้องตรงนี้นะคะจะเป็น ห้างเปิดใหม่นะคะพี่น้องเป็นพวก ท็อปเดลี่อะไรพวกนี้นะคะ มีขายเสื้อผ้าขายรองเท้านะคะพี่น้อง ที่หาดราไวย์นะคะจังหวัดภูเก็ตจ้า นั่นนะคะ รถเครื่องก็จอดเต็มนะคะข้างฟุตบาทค่ะพี่น้องนี่นะคะ ส่วนมากจะเป็นฝรั่งนะคะพี่น้องที่ขับมาจอดแล้วก็ ฝรั่งก็ลงเรือบ้างเดินเที่ยวบ้างอะไรแบบนี้นะคะ หาดราไวย์ก็คนน้อยนะคะพี่น้องปีนี้เงียบมากค่ะ ไม่รู้ว่าอีกสักเดือน2เดือนจะมีฝรั่งมาเยอะไหมนะคะมันจะเหมือนทุกปีไหม ปีที่แล้วฝรั่งเยอะมากค่ะพี่น้อง นี่นะคะหาดราไวย์นะคะ นี่นะคะพี่น้อง Nada ก็อยู่ที่ ริมหาดนะคะพี่น้องด้านหลัง Nada ก็จะเป็นเรือนะคะเป็นเรือ เช่าเหมาลำออกไปที่เกาะอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ วันนี้ลมแรงนะคะลมแรงแล้วก็น้ำขึ้นสูงมาก ก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวออกทะเลนะคะวันนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่า ลมแรงค่ะพี่น้องแล้วก็คลื่นสูงมากค่ะ ปกตินักท่องเที่ยวจะเยอะมากนะคะพี่น้อง วันนี้ เขาน่าจะประกาศเตือนนะคะห้ามออก เกาะอะไรแบบนี้นะคะพี่น้องเพราะว่าลมแรงมากค่ะลมแรงแล้วน้ำขึ้นสูงด้วยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ไปค่ะ Nada ก็จะพาเดินไป ห้างนะคะป๊าป๊ารอ Nada อยู่ที่ ห้างนะคะพี่น้อง นี่นะคะ รถเครื่องก็จอดฝั่งนี้นะคะรถยนต์ก็จอดฝั่งนู้นค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นเรือนะคะเป็นเรือ นักท่องเที่ยวค่ะพี่น้อง พานักท่องเที่ยวออกเกาะจ้านี่นะคะ นี่ก็จะเป็นแม็กนะคะพี่น้อง เป็นแมคโดนัลด์เป็นอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเป็นฝรั่งก็จะขายอาหารฝรั่ง อาหารไทยมีน้อยค่ะพี่น้องหาดราไวย์อ่ะส่วนมากจะเป็น พวกอาหารฝรั่งนะคะ นี่นะคะ
นี่ก็จะเป็นร้านอาหารค่ะพี่น้อง
ตรงนี้ชายหาดก็จะเป็นร้านอาหารนะคะพี่น้องอันนี้ขาย
ไว้สำหรับ
ส้มตำนะคะส้มตำเป็นพวกอาหารเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะคะ
นั่งอะไรแบบนี้
นี่นะคะพี่น้องบรรยากาศ ก็น่านั่งนะคะพี่น้องแต่คนน้อยมากค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จัดร้านได้สวยดีค่ะพี่น้อง นี่นะคะ Nada ก็เดินมาคนเดียวนะคะพี่น้องมาถ่ายวิดีโอจ้า ป้าป้ารอ Nada อยู่ที่ห้างนู้นนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ต้นสนนี่ใหญ่มากค่ะ
คนตลกอยากกันเนาะ
น้ำสีสวยมากนะคะ วันนี้น้ำทะเลค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นกฐินนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะกฐินยอดงามๆเลยค่ะ นี่นะคะ ผักกฐินนะคะ กินกับหอยนางรมอร่อยค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ
หาดราไวย์
ฝั่งนี้ก็เนี่ยค่ะ จะเป็นห้างนะคะพี่น้อง ขายเสื้อผ้าขายรองเท้าค่ะข้างล่างก็จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ นี่นะคะ Nada ก็จะไปหาป้าค่ะพี่น้อง แกรอ Nada อยู่ที่ห้างนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะพี่น้อง คนก็เงียบค่ะ มีแต่รถเครื่องนะคะ ฝรั่งหายไปไหนหมดนะคะพี่น้อง ปีนี้เงียบจริงๆนะคะ ตรงไหนก็เงียบค่ะ ภูเก็ตนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ชั้นล่างก็ จะเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นู่นนะคะ Nada ไปดูป้าป้าชั้นบนก่อนนะคะ พี่น้อง ไม่รู้แกอยู่ชั้นไหนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมีเก้าอี้มาให้เรานั่ง ข้างหน้าก็จะเป็นน้ำพุนะคะ น้ำพุสวยมากจ้า อันนี้เปิดใหม่นะคะ พี่น้องเพิ่งเปิดไม่กี่ปีนะคะ เมื่อก่อนไม่มีค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนู้นเขาก็จะเขียนว่าราไวย์นะคะ หาดราไวย์จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นชั้นบนนะคะพี่น้องเราขึ้นไปชั้นบนกันจ้า ชั้นบนก็จะขายเสื้อผ้านะคะ ขายเสื้อผ้าขาย รองเท้าอะไรพวกนี้นะคะพี่น้อง นี่นะคะบรรยากาศนะคะนู่นเป็นบรรยากาศชายหาดจ้า นั่นนะจ้า จะเขียนคำว่าลาวัยนะคะ หาดราไวย์จ้า เงียบเงียบค่ะพี่น้อง ข้างบนเงียบมากจ้ะ คลิปนี้ Nada ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้า มารับชมและมาเป็นกำลังใจให้ Nada นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่จ้า นี่นะคะ พามาชมหาดราไวย์จังหวัด ภูเก็ตนะคะพี่น้อง ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม